เรียนคณะกรรมการ ประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนา สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งที่เคารพกับผมนายอดิศรทิพย์ธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจระเข้ผอม ขอนำเรียนข้อมูลในการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางานดังต่อไปนี้ โรงเรียนวัดจระเข้ผอม ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยหมู่หนึ่งตำบลรังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรมีข้าราชการครูหกคน ครูจ้างสอนหนึ่งคน ธุรการหนึ่งคนลูกจ้างประจำหนึ่งคน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนักเรียนทั้งหมดหกสิบสี่คน ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาเทคนิคกระบวนการเรียนรู้ โดยนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ มีการจัดการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ มีการนิเทศ มีการกำกับ มีการติดตาม มีการวัดประเมินผล การจัดการเรียนรู้ มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดจระเข้ผอม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา แบ่งงานออกเป็นสี่งานดังนี้คือ หนึ่ง ด้านงานวิชาการ สอง ด้านการบริหารงานบุคคล สาม ด้านงบประมาณ สี่ ด้านบริหารทั่วไป ผู้อำนวยการอดิศรทิพย์ธรรม ได้พัฒนาเครือข่ายการจัดการศึกษา เช่น เป็นประธานคณะกรรมการ ติดตามงบประมาณของอบต.รังนก เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสามง่าม เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร และจัดให้มีเครือข่ายของผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน จัดตั้งกลุ่มไลน์คณะกรรมการสถานศึกษา จัดให้มีข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดทำเพจของโรงเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนวัดจระเข้ผอม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการอบรม การประชุม โดยใช้ระบบ Zoom Meeting สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง กลุ่มไลน์ของคณะกรรมการสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอสามง่ามทุกสิ้นเดือน เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนรังนกเดินปอ เป็นรองประธานวอลลุ่มอำเภอสามง่าม ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง โดยเรียนรู้จาก YouTube จากอินเทอร์เน็ต และมีการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ร่วมกับกลุ่มผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยกัน และคณะครูในโรงเรียน ส่วนที่สอง ประเด็นท้าทายเรื่องกลยุทธ์การพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะด้านหนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ของโรงเรียนวัดจระเข้ผอม ด้วยมอสโมเดล เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตามนโยบายของสวท จุดเน้นเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนใช้กระบวนการจัดกิจกรรม หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ โดยใช้กระบวนการของ พี ดี ซี เอ มาประยุกต์ใช้ และมีการใช้ มอสโมเดล เป็นต้นแบบคือ M Movie เคลื่อนที่ ขยับ O Ongoing ไปไม่หยุดยั้ง S Study คือการเรียนการสอน โรงเรียนจัดกิจกรรม มีการวางแผน จัดทำโครงการ ของงบประมาณเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลรังนก เพื่อนำมาจ้างวิทยากรสอนดนตรีไทย มีการประชุมคณะคุณครูในโรงเรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดกิจกรรมหนึ่งดนตรี โรงเรียนวัดจระเข้ผอม จัดให้มีการสอนดนตรีไทย โดยคุณครูสำราญหมอกมืด จัดให้มีการสอนอังกะลุง โดยครูน้อยยอดเถื่อน โรงเรียนได้ ส่งเข้าแข่งขันกิจกรรมการแข่งขัน วงอังกะลุงระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรม หนึ่งดนตรีอีกอย่างหนึ่งคือ Cover Dance โรงเรียนจัดให้มี การจัดกิจกรรม Cover Dance ให้กับนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดย ได้เข้าแข่งขันกิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Content ลูกเสือต้านยาเสพติด ในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง ส่วน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Content ลูกเสือต้านยาเสพติดนั้น โรงเรียนวัดจระเข้ผอม ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมหนึ่งกีฬา โรงเรียนวัดจระเข้ผอม จัดให้มีกิจกรรมการเรียนการสอนฮูลาฮูป ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีการจัดกิจกรรมการเล่นเปตอง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดกิจกรรมการสอนวอลเลย์บอล ให้กับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก หนึ่งอาชีพโรงเรียนวัดจระเข้ผอม จัดให้มีกิจกรรมจัดทำพานพุ่มดอกไม้สดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีการ ส่งเข้าแข่งขันกิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเหรียญทองชนะเลิศและได้เป็นตัวแทนการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของภาคเหนือที่จังหวัดน่าน และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ส่วนนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมการเรียนการสอนการจับผ้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สอง ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนจัดทำสายคล้องแมส ผลลัพธ์การดำเนินกิจกรรมหนึ่งดนตรีหนึ่งกีฬาหนึ่งอาชีพ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยมีทักษะและเจตคติที่ดีต่อดนตรีกีฬาและอาชีพ จากการนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ให้ความร่วมมือด้วยดีขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานทุกท่าน ที่จะได้ให้คำแนะนำแนวทางการพัฒนาต่อไปขอขอบพระคุณครับ